วันนี้ผมอยากให้คุณเริ่มต้นด้วยเวิร์กช็อปครับเวิร์กช็อปนี้เป็นเวิร์กช็อปสำหรับการรีวิวชีวิตตัวเองครับ นี่คืออะไรฮะไม่ได้เชือกไว้ผูกคอตายนะครับเพราะว่ารันทดชีวิตไม่ใช่นะฮะนี่คืออะไรรู้จักไหมฮะนี่คืออะไรครับนี่คือสายวัดนะนี่คือสายวัดวันนี้เราจะเล่นเวิร์กช็อปนี้กันเราไม่ได้จะมาวัดตัวนะครับว่าคุณ ไซส์เท่าไหร่นะครับแต่สิ่งผมจะบอกคือชีวิตคุณเหลือขนาดไหนแล้วครับ ผมจะให้เทียบ ชีวิตคุณเป็นสายเส้นนี้ครับตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ครับ คุณเกษียณที่อายุเท่าไหร่สมมุติผมเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยอายุ34ผมตัดที่34ครับ1ถึง33ปีผมหายไปแล้วครับอายุเฉลี่ยคนไทยเท่าไหร่รู้ไหมอายุเฉลี่ยคนไทยอยู่ที่76ปีครับ แต่หาก่อน 76.6 ตี77แล้วกัน ดังนั้นนี่คือช่วงชีวิตของคุณนะ คำถามที่ผมอยากจะถามคือคุณจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ครับ สมมุติว่าคุณบอกว่า คุณจะเกษียณตอน60แล้วผมจะมีเวลาเที่ยวเล่นอีกสัก17ปีนะฮะก่อนผมตาย นั่นผมตัดไว้อยู่ที่ ดังนั้นเนี่ยนะครับแท่งนี้ฮะคืออะไรฮะ แท่งนี้คือ34ถึง60นี่คืออายุการทำงานที่ผมจะเหลือเวลาทำงานครับ แล้วถ้าแท่งนี้ฮะ61ถึงอะไร77คือเวลาหลังเกษียณผม นี่คืออะไรครับแท่งนี้จำได้ไหม A คืออะไร A คือตรงนี้34ตรงนี้60นี่61นี่77 A คืออะไร A คือเวลาการทำงานที่เหลือของคุณนะ B คืออะไร B คือเวลาหลังเกษียณฮะอันนี้คือ working ถูกไหม อันนี้คือ retire กี่ปีฮะ แล้วคำถามผมอยากจะบอกคุณคืออะไรฮะ คุณคิดว่าตอนนี้ เงินเท่าไหร่ถึงจะพอใช้ต่อเดือนครับ เรามาดูนี่ก่อนนะ มินิมัมพอใช้ของคุณต่อเดือนเป็นเท่าไหร่สมมุติว่าพอใช้ต่อเดือนของคุณเนี่ยคือบางคน 50,000 บางคน 40,000 บางคน 60,000 นะอย่างสมมุติว่าผมบอกว่า100,000ผมบอกว่าต้องใช้เงิน100,000คุณคิดของคุณเองได้เลยนะบอกผมต้องใช้เงิน100,000ที่แบบว่าผมอยู่ได้โดยไม่ต้องลำบากผมบอกผมใช้100,000ต่อเดือนโดยที่ผมไม่ต้องลำบาก แล้วคุณคิดว่าหลังเกษียณนะคุณอยากได้ต่อเดือนเท่าไหร่ที่แบบสบายๆผมบอกว่าหลังเกษียณผมอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวเยอะผมบอกผมขอสัก 80,000 ก็พอ อันนี้กี่ปีครับ คุณคิดตามผมนะฮะผมอยากให้คุณ reflect ชีวิตตัวเองว่า ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้าง อันนี้กี่ปี34ถึง60เท่าไหร่วะเนี่ย60ลบ34 26ปี อันนี้เท่าไหร่ฮะ61ลบ77 16 ปี แต่คุณครับ ถ้าคุณต้องการเดือนละ 80,000 คำถาม 16 ปีใช้เวลาเท่าไหร่ครับ 16 คูณ 80,000 เดี๋ยวนะ 16 คูณ 12 ถูกไหม คูณ 80,000 เป็นเท่าไหร่ ประมาณ 15.36 ล้านครับหลังเกษียณคุณไม่ได้ทำงานแล้วถูกไหมนะครับดังนั้นรายได้ตรงนี้ มันต้องเกิดจากการเก็บตรงนี้ เท่ากับว่าใน 1 เดือน 100,000 นี่ยังไม่พอ คุณต้องเผื่อเก็บไว้ตรงนี้ด้วยอีก 15.6 ล้านคำถามคือ 15 3600 หารด้วย 26 หารด้วย 12 เท่ากับว่าต่อเดือนเนี่ยนะฮะ คุณต้องเก็บอีกประมาณ นี่คือเงินเก็บหลังเกษียณคุณนะแต่ว่ารายได้ต่อเดือนของคุณเอา2อันนี้มาบวกกันฮะ ไม่ต้องรายได้ เงินที่คุณต้องได้ต่อเดือนเอา2นี้บวกกันครับนี่คือกินใช้ตอนนี้ฮะ อันนี้คือ หลังรีไทร์ฮะ รวมแล้วเนี่ยคิดหยาบๆอยู่ที่ ประมาณ 150,000 แล้วกัน นี่ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้นะครับยังไม่ได้คิดอัตราเงินเฟ้อนะฮะว่าต่อไปคุณคิดว่าตอนผมอายุขนาดนี้กับอีกประมาณสัก26ปียังคิดว่าก๋วยเตี๋ยวชามละ40เหมือนเดิมไหมฮะ มันคิดว่าค่ารักษาพยาบาลตอนนี้ก็อีก26ปีข้างหน้าเนี่ยค่ารักษาพยาบาลจะเท่าเดิมไหมฮะ นี่เรายังไม่ได้คิด point นะ นี่คือเงินครับ สรุปก็คือต่อเดือนคุณต้องมีอย่างเงี้ยถ้าคิดอย่างผมเนี่ยคุณต้องมี 150,000ต่อเดือนที่คุณต้องมีฮะคิดกันอย่างหยาบๆนะนี่คือเวิร์กช็อปที่ผมอยากจะให้คุณได้เห็นว่าตอนนี้คุณแม่งพร้อมแล้วหรือยัง มีคำพูดคำหนึ่งฮะ เขาจะคำพูดคำหนึ่งคำพูดคนนี้อาจารย์ที่เป็นคนต่างประเทศสอนผมบอกว่าคนเอเชียหลายชาติใช้ลูกหลานเป็น retirement plan ใครเข้าใจคำพูดนี้มั้งคือกูไม่มีก้อนนี้ฮะ กูหวังลูกเลี้ยงอย่างเดียวฮะไม่มีก้อนนี้ชีวิต17ปี16ปีหวังลูกเลี้ยงครับลูกหลานเป็น retirement plan มันเลยมีวลีที่บอกว่า ไม่เป็นภาระของลูกหลานเกิดขึ้นในโฆษณาในสังคมไทย ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ผมอยากให้คุณดูว่าเนี่ยปีใหม่ละถ้าผมไลฟ์ปีที่แล้วไลฟ์ปีนี้ผมก็ต้องตัดออกไปข้อหนึ่งตัดข้อ33เป็นข้อ34ซะ ผ่านปีใหม่แต่ละครั้งเนี่ยมันเหมือนคุณตัดออกไปปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งชีวิตคุณสั้นลงครับ เวลาในการหาเงินคุณสั้นลงเรื่อยๆ พลังงานในการหาเงินคุณสั้นลงเรื่อยๆคำถามคือตอนนี้ คุณวางแผนไปถึงวันนี้แล้วหรือยัง หรือคุณไม่ยังเที่ยวเล่นสนุกสนานเฮฮาอยู่ครับ หลายๆคนนะฮะใช้เงินแบบไม่คิดถึงตรงนี้เลยครับ ไม่คิดถึงช็อตนี้เลยคิดถึงแต่ช็อตนี้ และหลายๆคนประมาทกว่านั้นนะครับ หลายๆคนไม่คิดว่าเที่ยวไปก็ได้กินไปก็ได้ครับเดือนหน้ายังไงก็มีเงินเดือนเข้าครับ เหมือนปลากระดีได้น้ำมา ไม่ได้คิดถึงอะไร นี่คือการวางแผนคุณวางแผนตรงนี้แล้วหรือยังครับ โอเคนะ เวิร์กช็อปนี้อยากให้คุณลองไปคิดจริงๆที่เป็นตัวเลขของคุณจริงๆดูเลยว่าของคุณต้องใช้เงินเท่าไหร่ แล้วของคุณหาพอไหม ตัวเลขนี้ของคุณเท่าไหร่แล้วในอนาคตของคุณตรงนี้เท่าไหร่ แล้วถ้าชีวิตจริงของคุณหาพอยินดีด้วยครับแต่ถ้าคุณหาไม่พอนั่นคือจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน